Thai Rung 4X4 รุ่นปี 2025 เป็นรถยนต์ออฟโรดสายพันธุ์ไทยที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่สมบุกสมบัน พร้อมความแข็งแกร่งและดีไซน์ที่ทันสมัย โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ทั้งบนถนนและเส้นทางวิบาก ดีไซน์ภายนอกของ Thai Rung 4X4 2025 มีความดุดันและแข็งแกร่งด้วยกระจังหน้าใหม่ที่ดูบึกบึน ไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมเพิ่มความสว่างและประหยัดพลังงาน เสริมด้วยกันชนหน้าหลังที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานหนัก ตัวถังยกสูงเพิ่มมุมไต่และมุมจาก พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยให้ขับขี่ผ่านอุปสรรคได้อย่างมั่นใจ สมรรถนะของ Thai Rung 4X4 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ให้กำลังแรงและแรงบิดสูง รองรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นภูเขาโคลนหรือทะเลทรายระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนน พร้อมช่วงล่างแบบออฟโรดที่ดูดซับแรงกระแทกได้ดี รองรับการขับขี่ที่นุ่มนวลแม้ในสภาพเส้นทางขรุขระ ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและทันสมัย วัสดุคุณภาพสูงช่วยเพิ่มความพรีเมียม คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยให้ห้องโดยสารเย็นสบายทุกการเดินทาง เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับการเดินทางระยะไกลได้อย่างสบาย ด้านความปลอดภัย Thai Rung 4X4 2025 มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมการทรงตัวและกล้องมองภาพรอบคันเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทาง Thai Rung 4X4 2025 เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่รักการผจญภัยและต้องการรถที่มีความแข็งแกร่ง ทันสมัยและปลอดภัยตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและเส้นทางออฟโรดได้อย่างลงตัว